ห้ามใช้ครีมกันแดดในอุทยานแห่งชาติฝ่าฝืนปรับหนัก หนึ่งแสน บาท ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ ประกาศกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เรื่อง ห้ามนำและใช้ครีมกันแดดที่มีส่วนประกอบของสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อปะการังเข้าไปในอุทยานแห่งชาติ ใจความสำคัญระบุว่า ปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวเข้าไปท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติทางทะเลเป็นจำนวนมาก รวมทั้งมีการนำและใช้ครีมกันแดดที่มีสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อปะการังเข้าไปในอุทยานแห่งชาติ โดยจากข้อมูลทางวิชาการพบว่าสารเคมีหลายชนิดที่พบในครีมกันแดดมีส่วนทำให้ปะการังเสื่อมโทรมลง เนื่องจากสารเคมีเหล่านั้นทำลายตัวอ่อนปะการัง ขัดขวางระบบสืบพันธุ์ และทำให้ปะการังฟอกขาว กรมอุทยานแห่งชาติพิจารณาแล้ว เพื่อเป็นการสงวน อนุรักษ์ คุ้มครองดูแลทรัพยากร และป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายต่อปะการัง และระบบนิเวศในอุทยานแห่งชาติ อาศัยอำนาจตามความในมาตรา ยี่สิบ แห่งพรบอุทยานแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งออกประกาศดังนี้ หนึ่ง ห้ามนำและใช้ครีมกันแดดที่มีส่วนประกอบของสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อปะการังเข้าไปในอุทยานแห่งชาติได้แก่ ออกซิเบนโซน ออกทิโนเซต เมทิลเบนซิลิกคัมเฟอร์ และบูทิลพาราเบน หากผู้ใดฝ่าฝืนมีความผิดมาตรา ยี่สิบ ประกอบมาตรา สี่สิบเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ต้องระวางโทษปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท สอง ประกาศฉบับนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ